เพื่อนไผนะ เออ ถูกต้อง อาแมว อาแมว แมวจังได๋ว่าอยู่เสือดำอายว่าแมว วู้ หลานนี่ เบิดเลย เสือดำอาว่าแมว สบายดีป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเนาะ เจอกับหลานน้อยวาสนาตาชมชื่น ตึ๊ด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  วะ หนึ่ง สอง จ้ำ จี้ <laughs> ยิ้มหน่อยจ้า ยิ้มแน่ ยิ้มแน่
เอาไปปล่อยเขาไปเล่นเด้อ
บ่แล่นมันก็เจ็บคือเก่าเลยลูก คือบ่ใส่เกิบ ฮะ
เขาย่างเอา
ย่างเอาก็เจ็บคือเก่าแล้วมันก็บวมตัว แหละบอกบ่ฟัง แม่บอกบ่ฟัง บ่ได้เจ็บหรอกว่าจังบอกบ่ฟัง
แม่ฮอดปีแล้วบ่แม่
2 ปีปลายแล้ว
2 ปี
ปีปลาย แม่อาทิตย์สิไปใช้ลูกนะ โอ้
1 ปีแล้วบ่แม่
ปีกับ 7 เดือน พี่ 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 ไปนำอ้ายพี่ ไปนำอ้ายพี่ บ่ไปนำงัวนะ หันเลย หลานสาว มาเลย นั่น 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 จามจิเถอะ มาเร็ว เร็ว เร็ว ไปลูกไป เบิ่งอาทิตย์น่ะ เจ็บตีนก็ยังย่างไปแล่นว่าวนะ ยังคืออยากเล่นกระดกกระเดี่ยสะดุกบ่ คอยย่าง คอยย่าง อีหล่า คอยย่าง อีหล่าอย่าแล่นลูก วัดนะ ก็ว่าแข้งขลุย วัด วัด วัดนะ แมว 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 สิแล่นบ่ทันหลานแล้วนี่ ป้าลุงเอ้ย <laughs> สิบ่ทันหลานแล้วว่าอยู่ เออ แน่มันห้องตัวน่ะ จอย อย่างนะ ห้องจังไดนะ ห้องแม่จอย ห้องแนวใด <laughs> เอาเมื่อแน่มาแม่จอยบ่นะ <laughs> เอาจอยอะ บ่นำกะยาลูก พี่แม่จอยอยู่พี่แม่จอยลงทางนี้แหละ แม่จอย <laughs> แม่จอยลงทางนี้แหละมั้ย พี่น่ะแม่จอยลงทางนี้แหละลูก วัด ตายบัดนี้บ่ได้ยอม พี่แม่จอยลงมาทางนี้แหละ ตาย บ่ได้ยอมได้ ตาย ค่อยๆลูกค่อยย่างลูก ค่อยย่างปุ๋ย จักไปช่างเพิ่นนะ มีแต่อยากอันนั้นอยากกัด <laughs> บ่ยอมเลย โอ้ย
ไม่ได้เมื่อยว่าแล่นนะ
สาดเพิ่น บ่ยอม
ขี่ไก่แม่มอง
เอาบ่หัวค่า หัวค่าอะไร หัวค่าชื่อแล้วน่ะ ไอเสียมาแต่บ้าน นั่นเขาขุดให้เรากระซาบหนึ่ง ก็ได้ว่ากันเอามาน่ะนี่เขารถน่ะเอามา
เอามาซอยตากแดดเงี้ยตำเจียวบวม
เออคักได้เนาะ เอามาไว้ใส่ต้มใส่แกงเหรอ
ไป
แม่นบ่ อย่างนะ อย่างนะ ยัง เห็ดบ่ยอมดิ อะไรแล่นอะไรห้องแม่เพิ่น
รักแม่รักแม่เอาจุ๊บแม่นะจุ๊บแม่นะ
เออครั้งนี้ครั้งนี้ครั้งนี้เอาแก้มตำอะไรคือจุบเพิ่นนะ
นี่พร้อมนี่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  พร้อมบ่
อ่าพ่อ เอ้ยครั้งนี้อีกแล้วเนาะ
ตำแห้งเนี่ย
ตำแห้งแท้มันจะเจ็บแท้
อืม
บ่
อืม อืม
ใจกูเลย ไปนะ
ไป
ไปลูกไป ไปไป
เงินมาตีกัด
มามาติ ใช้นอคาใช้นอคาเลย
ไปเอานกค่าแม่แม่ไปไป ไปเอามาช่วยตากแดดไป
บ่แม่นนอคาแล้วหัวคา โอ้ยลูกคอยย่างแน่แข้งคือสิตีกันแท้อะนะ น้องแนงน้องแนงน้องแนงถ้าเบิ่งได้จอยมันสิบอกก็เอาเลย เอามาดอกจอย
เอามาให้แม่นะ
อุ้ยระวังเด้ เอาได้บ่
เอาให้แม่นะไหม
เพิ่นสิว่าเอาได้บ่แล้วเนาะอีหล่าเอาบ่ได้บ่ลูก
นางมุดมาจากบ้านสแตลว่ะ
จักบ้านผู้ใด แต่บ่แม่นของสแตลมื้อนี้ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดดุ บ่เฮ็ดนะ
จักมื้อกันที่เฮ็ดแจ่วบองก็
สายไฟ
กันสิเอามาซอย
บักละลายแล้วเอามาอันกระซ้ำนึงล่างเนาะล่างค่ะ
ล่างกับซอยอันตัวอ่อนมัน จะทำจะตำแจ่วบองหนังเค็มให้กิน กูจะเอามาปลูกบ่
บ่ กันไปเอามาไว้ซื่อแล้ว เอาไว้เวลาต้มมันเต็มนี่ ใส่ให้ลายกว่านี้แต่กันบางซื่อ เอามาบักหลายกระซ้ำนึงเลย
ขุดให้เรากลุกเลี่ยแท้
จักผู้ใดพูดให้เรานะ
นี่แบบนี้เอาซอย จัด
เอาไว้ใส่ต้มใส่แกง อันนี้ปลูกขึ้นได้ฮะขึ้นได้ มันมีหนอเนาะ มีอยู่ปลูกก็ได้ ผักเนาะ ซ้ำหนึ่ง
เดี๋ยวนั่นกันซื้อหนังเค็มมาจี
ต้องเอามีด
แจ่วบอง
เอามีดปาดออกเลยจ้ะ
เอาบ่ได้
มีดปาด
เธอบ่ปลูกนะ
ไม่ได้ปลูกเลย อันเอามา
ก็พอได้กินอยู่แต่ว่า
พอได้กินแล้วอันกินซื่อๆนะ
แต่ว่านี่เสียดายมันเนาะ
คันคัน
มามันอันพอดีนะนะคะก็ไปขั่วนะคะตำเจียวบองนะ ค่ะ
เฮาว่าพื้นเฮาใส่ตู้ใส่หยังไว้กับเพื่อมันแม่นมันสิเน่าไง
โอ้ยพอได้กินอยู่ ของโตก็คือแตกแล้วเนาะค่ะ
แตกแล้ว เนี่ยโตกันปลูกใหม่ก็ ถ้าอันซ้ำกินซื่อนะ ได้กินอยู่แล้ว เฮ็ดหยังโดน
เก็บยังมานะ
ดอกไม้เกิบไปเจ้าดอกไม้เกิบไปจักสิแม่นเกิบ เกิบมันเองเนี่ย เจ้าว่าแม่นเจ้า แม่นบ่ลูกแม่นบ่ แม่นบ่ลูกเอามีดต้องเอามีดปาดนั่นน่ะมันออกแล้วก็ ล้างคักๆแล้วก็ซอย ซอยแล้วก็ตากแห้งเนาะตากแห้งแล้วก็มาขั่วเนาะ แม่แม่โตนะมีแต่เฮ็ดอัน แจ่วกับแจ่วหนังเข้มผู้ มันสิแจ่วเนื้ออ่อนจักนิ <coughs> เนาะ อหย่างนะลูก ขี่ไรขี่หยัง ขี่หยัง ขี่หยัง ขี่ดิน ขี่ดิน ขี่ดินป่ะลูกป่ะ ฮะ บ่แลดกะยาลูกเอ้ยแลดไวแท้ พี่พี่พี่มาพี่ แล่นหัวเข้าแตกได้ลูกเอ้ยเบิ่งในอ้ายตัวนะ ว่าแล่นโรงเรียนล่มแล้วก็ ข้อตีนก็เจ็บข้อมือก็เจ็บ
จะว่าขออ้างอยากไปโรงเรียนอื่นยะ
เออว่าอยากไปโรงเรียนแล้วบัดคิดไปคิดมาว่า มื้ออื่นเฮาสิไปอยู่มื้อฮื้อเฮาสิหยุดเพิ่นว่า จักสิจังใดแล้ว มาพี่ลูกมาพี่ มาพี่ไว้ วาดนะ มาพี่ เอามา เอามา เอามาให้อานะ มา มันอยู่ทางมา มาลูกมา มา อาสิไปกวาดเฮือนมา มาเร็ว เฮ้อเฮ้อ พี่ช้างเอามา เฮ้อเฮ้อ พี่ช้าง ให้ตากเงินนะวาด โอ้ เฮือนนี่จนตากเงินอันนี้ หันเลย ปกติแหละ แต่น้ำหนักยัง เห็นบ่วาวไอทิดนะ เห็นบ่ วาวไอทิดสองหางพู้น เอามานี่มาให้อา มานี่มา สิทางมา ว้าวว้าวพี่ช้าง หืม นะ โน่ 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 ขี้ ขี้ติด ขี้ติด หางแตน หางต่อ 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 แม่นบ่ ต่อ ต่อ ฮะ เปื้อนเด้ เปื้อนแล้วจับเฮ็ดหยัง ฮะ เปื้อนได้จัง เปื้อนได้ เปื้อนจับเฮ็ดหยัง อาบอกว่าอย่าจับ เอาละ ไอ้ตูนมาได้ ไอ้ตูนมาได้ เอา ไอ้ตูนไปใช้นะ เอา ไอ้ตูน ไอ้ตูนแล่น อีหล่าบ่ต้องแล่นนำมัน วัด บ่ต้องแล่นนำหมาลูก โอ้ย แล่นกะ แข่งยังตีกันตอกแตกตอกแตกอยู่ ว้า <laughs> อย่าแล่นได้ลูก เบิ่งแน่แม่จ้อยเฮ็ดหยังนะ แม่จ้อยเฮ็ดหยัง แม่จ้อยเฮาเฮ็ดหยังนะ ไป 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 รถแขก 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 แขกจับ แขกจับ ผู้แม่จ้อยเฮ็ดหยัง แม่จ้อย แม่จ้อยเฮ็ดหยังนะ ค่อยย่างเอากว่าลูกเอ้ย ฮอดอยู่ดอก ใส่กางเกงอันนี้มันยังเข้าท่า ทั้งเทื่อ ทั้งเทื่อคือกันโลด
ใส่ถุงในกระเปียก ในกระเปียกขี้หยอดใส่ เฮ้ย ค่ะเลยลูก
ค่ะ อันนี้แหละเพิ่นเรียกว่ามีค่าลูก
ทำตัวมีค่า
ทำตัวให้มีค่าหน่อย อันนี้ให้มีค่าบ้านเฮาฮ้อง เอาสั้นๆว่าให้มีค่า โอ้ สาธุติโอลูก หลานข่อย
มีค่าเถอะที่บ้าน
<laughs> สาธุ โอ้ย มีค่าติลูก ทำตัวให้มีค่า
แม่จะเอามาใส่ต้มใส่แกงพ่อ
โอ้ย คักเลย ทำตัวให้มีค่า มีทั้งข่า มีทั้งอัน
หัวจังไค
หัวจังไค ใบกะเพรา
อยากมีใบขี้หูดกระปลูกเอา
ใบขี้ ต้นมะกรูดเราตายแล้ว เขาว่าอันการที่อัน
เขาเล็ดใบมันตายเขาว่า
เล็ดใบมันตาย เขาปิดเอานะเพิ่นว่า ต้องตัดเพิ่นว่า ตัดแล้วให้มันแตกหั่นเด้
แต่ว่า
แล้วเออว่ะ เพิ่นให้มาดม
เล็ดเอา
ปิดเอาแล้วมันตายเพิ่นว่า แบบเฮาดึงเอาใบมันนะ
เออ เดี๋ยวแม่สิเอาไปถิ่มบาดเดียวลูก
มันนี่ยังเขาฮ้องว่ามันกระทบกระเทือนกับอัน หากมัน
เออ
มันตาย
เนี่ยนะ
แปลว่าเขาดึงเอาใบมันนะเพิ่นว่าต้องตัดเพิ่นว่าให้มันแตกเพิ่นว่า เบิ่งตามอันคลิปเพิ่นบอกได้ เออว่าจังพ่อ จังพ่ออัน
ของตัวตะกี้ว่างามๆนะ
เออตายใช่
อย่าดึงหัวมั
No
น
no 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 มาไม่ลงมาไหม
มันให้ได้ด้วย มันให้ได้
มา
เออมันให้ได้
นี่ก็ ปุยกับคุ้งขวงเนาะบักเนี่ย มาพี่ลูกมาพี่
มันให้ได้
เนี่ยอันปุยตัวผู้หรือตัวแม่ตัวแม่เนาะมันได้เสี่ยวไหมใช่นี่
มาไปตู้แล่น
บอก <laughs> เดี๋ยวมันได้เสี่ยวไหม มันได้เสี่ยวไหมใช่นี่วะ อ๋อเลียปากกันแลบๆอยู่นี่ มาพี่ลูกมา ยังไปแล้วนะ คอยย่างอาบอกนะ ล่มนะ หืม เบิ่งยกแข้งกันยังสิบ่มีแห้งเลยยัง ถ้าคองแต่นั่น
ทางแมนเพิ่นดุคันมัน อุ้ย นางงามเลย
แล่นเด้อดิบ่แม่งัวน่ะอู้อู้
นี่มาบ่
จุ๊บจุ๊บจุ๊บอู้
เอานี่ตัว
อู้ เฮ้ยเฮ้ย เห็ดลี่อีกดิ อู้ มึงเด้ออาสิตีมันอู้อู้มันมาหมุนหัวอาเด้อมาพี่ลงมาพี่ อู้อู้ บึ้งบ่ได้อู้อู้น้ำจักดีอันนี้ อู้ เฮ้ย เฮ้ย มันหมุนหัวอาเลย มาพี่มาพี่ โอ้ไอทิดปล่อยวาวผู้ไป เบิ่งไอทิดปล่อยวาวไปลูกไป ไปไปไป เดี๋ยวสักมือก่อนอาสิมากวด ขยะแถวนี้ ถุงยางมันปลิวลงมา โอ้ย จะไปหาดึงเอาทุกที่ไป สนใจแท้กับวาวไอทิดอ่ะบ่ มาพี่ไปหาแม่จ้อยปะหาแม่จ้อยปะ โอ้นู่นนู่นนู่นว้าย อุ้ย น้ำมันสิจวกใช่หัวได้ฮะว้ายอย่าได้ อย่าได้ เพิ่นน่ะสิมาเปิดน้ำเลย
เปิดก็ยาลูกเปิดก็ยา
ป้าป้าเอานี่ไปให้แม่จ้อยสอบไหม <laughs> เอานี่ไปให้แม่จ้อยสอบไหม เออแนวนั่นแหละ จับนั่นจับนี่อยู่ บอกไปดิบอกแม่จ้อยไปดิ บอกแม่จ้อยตัดหนวดมันออกแล้ว โอ้ย หลานเอ้ย
แม่ก็พอบ่ต้องฮ้องมามี ฮ้องแม่ก็พอแล้ว
มามีมามีอะ แม่บอกก่อนแม่
บ่ได้มีไผสอนนะ เด็กหน่อยมันลงโทรศัพท์มันเนาะ
มามีมามีดิ
มามีอะบ่ได้บอกอีหลี
มามีมามี ไผบอกฮะ ฮะ ไผบอกฮะ
นะ เฮาเอิ้นตามอยู่
มันฮ้องแต่บิดกันเนาะ
มันฮ้องนะ ฮ้องนะ
เออ ขาไม่ถึงบอก
ขาไม่ถึง เอาออกอีก เอา
เออ อาจับให้ อาจับให้นี่ อหย่างคืออหย่าง
อะไร
เกิบ ปลดเกิบ
น้ำปักบ่
คือว่าปลดบ่
เออ มันมีแนวติดบ่ กาบติดบ่
เออ กาบ กาบเพิ่นว่า เอ้า คือปลดออกนะ
คือปลดออกลูกนะ
เอามันเว้ย รถแขกมาเลย โอ้
ลูกมาใส่เกิบไว้น้ำปักตีนนะ
เอา เอารถมาเร็ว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  วัด วัด ไปก็เด้อ ไปก็เด้อ ขี่รถบืดกับแม่ก็เด้อ ขี่รถบืดกับแม่จอยก็ มาแล้ว <laughs> ขี่รถบืดก็ บืดกับแม่จอยก็ เบิ่งในตาเฮ็ดเด้
ทางแม่ว่าอยู่นำอาเด้อ จะอยู่นำอาเด้อ เด้อ
ใช่
เด้อ อย่าดึกใส่มันลูก มันเจ็บเด้
นะ
ตีเจ้าของนะฮะ
มันแนวได้เสี่ยวมาใช่ เบิ่ง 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 อาสิถิ่มมา อื้อ
มาดูเลย
ปุ้ย ปุ้ย โน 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 มันจะจอด
งัวขึ้นเฮือนกันโต๊ะกันแปะ
โต๊ะนี่ โน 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 แล้ว ช่างนะ อีช่างนะ อีช่างนะ อีหยังลูก อีหยัง อีหยัง หึ ใส่เกิบแม่ ใส่เกิบแม่ หินปักตีนนะ
ใส่เกิบ อ้าว บู้งามแท้นี่ บู้งามแท้นี่
ใส่เกิบไว้ล่ะไว้
บู้กับแอนตี้เบิร์ดนี่
เฮ้ย อากระถุนยิงมันได้นี่
เอาไหม ปุยเอาไปเลยนี่
ไปไหม ปุยมากซะ โอ้ย จะย่างเย็กเลย
ใส่
เว้าเป็นเด้
จมเป็นนี่ เห็นบ่ ฮูยังน่ะ เดี๋ยวจกเด้อ ขี้เข็บมันงอ
ฮูยังลูก ฮูกบบ่
เบิ่งอะ เออ ฮูมันทะลุบ่
ทะลุเออ กบบ่แหละ ถ้ามันนะ
เฮ้ย จกเข้าไปยังนะ เบิ่งให้แม่เบิ่ง
กบหรือกระปูลูก กระปู กระปู
เน่
กระปูอ๋อตะปูอ่ะ
โลอยู่
เอ้ยอ้าวช่องอ้าว <laughs> ว่าดอกช่องก็ได้โอ้ย
เลขยังสิออกบอกอายุ
เลขหยังลูก
เลขหยัง
ฮะเลขหยังนะบ่แม่นบ่าวบ่แม่นบ่าวถุงไอ้ทิศพุ่นน่ะบ่าวไอ้ทิศขึ้นพุ่นน่ะอีหล่าบ่เห็นบ่อยู่เทิงผู้ผู้ผู้เห็นบ่ผู้เทิงผ้าผู้อื้อคักบ่ผู้เห็นว่าน่ะเห็นเหรออันมาก็จักไปชังแล่นไปใส่ไปน้ำเห็นบ่เห็นบ่ผู้มันขึ้นละผู้สองอันผู้เห็นบ่ลูกมามาเบิ่งเฮ้ยมาเบิ่งเฮ้ยฮะเอ้ยอย่าชอนะมันนะมานะไหมอันมาก็จักไปชังย่างไปใส่กันไปน้ำโผล่ไปน้ำเอามันคือแพงกันคักใช่ปุ๋ยกับมันนี่นี่ฮะเอ้ยน่ะสามโตชุบเพิ่นได้คือแพงกันคักแท้ฮะหวานงวงช้างหวานงวงช้างค่อยมาไม่ลูกมาไหมปะปะเมื่อเฮือนปะนี่มากระแตบอาห่าวจนเบิดเบิ่งแน่จ้อยซ้ำเสียเอาแนวมันนั่นโอ้เอาเอาเอาว่าแพ้กันย่องที่นี้หาเห็นบอกมันกัดปุ๋ยนะฮะโอ้กัดปุ๋ยบอกดิให้โอดิกัดปุ๋ยเฮ็ดหยังไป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 มันสิกัดไปมันสิกัดกันไปลูกไป no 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 ขอย่างลูกขอย่างมาเร็วมาเร็วมากัดกันได้ทั้งนั้นนะฮะประตูเพิ่นเพิ่นเฮือนเพิ่นเฮือนเพิ่นแมนโดยเฮือนแขกเฮือนแขกเฮือนแขกใช้เฮือนอาเลยค่ะใช้เฮือนอาตัวได้เฮือนอาใช้เฮือนวาดเด้เฮือนวาดอยู่ใช้ลูกใช้เฮือนวาดนะตัวได้เฮือนวาดชี้ดูใช้เฮือนจอย <laughs> ใช้เฮือนจอยอ่ะเออใช้เฮือนอาได้ค่ะเฮือนอาอยู่ใช้เออเฮือนจอยได้เฮือนจอยได้ใช้เฮือนจอยนะบ่เฮ็ดได้นะถุงยางไอ้ทิศมาพี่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 
กินได้ว่ามะม่วงพ่อบุญกินรอด
เออกินได้บ่ลูกมะม่วงพ่อบุญนะถอดให้ยังเกิบนั่นใช่ไหมเบิ่งแน่เบิ่งแน่จักเขาถอดเกิบจอย
ของคนเฒ่าแล้วเนาะ
เออเอาไปให้แม่จอยถือไหมซะ
เสียงรถให้มา
เอาไปขี่รถดีกว่าไปขี่รถดีกว่า นี่จ้ะ นี่จ้ะ <laughs> บางแน่มิจะว่าอ้ายตัวเลยฮะ
ไปอาบน้ำบ่ลูก
เด้ออาบน้ำปะ อาบน้ำปะ มันสิยึงท้องปะ <laughs> เบาๆ เออ เบาไอ้ทิศ นี่ บันไดสวรรค์อาได้นี่นะ ไปลูกปะ เอากลับเกะ กลับเกะ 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 เอาไปพ่อนเชยบัดนี้ เอา กลับเกะ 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 กัดคอคนน้อย เฮือนไผนี่ ฮะ เฮือนไผนี่ เฮือนไผนะ เออ ถูกต้อง เออ อาแมว อาแมว แมวจังได๋ว่าอยู่เสือดำ อายว่าแมว วู้ หลานนี่ เบิดเลย เสือดำ อาว่าแมว
แมว แมว แมว
บ่แม่นแมว เสือดำ เออ เสือ เสือดำ เว้าเบิดซะเลยแมวว่าซั่น โอ้ย เฮือนอาว่าแมวว่าซั่น เสือดำได้ลูก บ่แม่นแมวใด เสือ เว้าก่อน เสือ เสือ เสือดำ เสือดำ <laughs> โอเค สปาลุงเอ้ย คลิปนี้สาวทองกะสิขอจบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของสาวทองที่บ่ข้ามโฆษณาก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ เด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดีก่อนลูก สบายดีก่อน นั่น อาเว้าแล้วบ่ใส่เกิบนะ สบายดี สบายดี ไปแล้ว